แม่ก็ต้องอันนี้อ๋อ
ก็แม่อยากได้อันนี้อะค่ะ
อ่ะได้
ยินดีค่ะเงี้ยเหรอ แม่ทำไม่เป็นวะให้แม่ได้ไหมลูก
แต่ละเราต้องตบกันทั้งรายการเลยนะคะแม่หนูสอนให้คำหนึ่ง
อะไรคะ
กันซีนค่ะ
แต่
งั้นเราไป
เออ
ฟาดมากพี่แอน แล้วพี่แอนแล้วพี่แอน
The Stylers.
สวัสดีค่ะ The Styler นะคะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลังจากที่เราแบบว่าห่างหายกันไปนานมากนะคะ บ้านเงียบมาก วันนี้เราจะเปิดตัวทั้งทีแล้วก็ต้องยิ่งใหญ่อลังการนิดนึง
พี่แอนค่ะ
อุ้ยสวัสดีค่ะ หนูเป็นใครลูก
หนู
ปิดหน้าปิดตาแม่ไม่รู้
งั้นหนูกลับบ้านเลยแม่หนูอาย สวัสดีค่ะนัทสะบัดแปรงค่ะ
โอ้ย เดี๋ยวก่อน เขียนตาเองเลยเหรอ
วันนี้ทั้งหมดนี่คือฟาดมาเองเลยค่ะแม่เพราะว่าวันนี้จะต้องมาฟาดมาประชันกับเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง
ฟาดมาเอง เออ โอ้ยจะมาฟาดแม่เลยเหรอ
ฟาดในยุคนี้คือหมายถึงว่าความเลิศความปังมาเจอกันวันนี้เรา
อ๋อ อ่ะ
มาฟาดกันค่ะแม่
อ่ะถ้าเรื่องความสวยเนี่ยแม่ก็คงสู้ลูกไม่ได้ เพราะลูกแบบฟาดจริงๆ แต่ถ้าฟาดด้วยการแบบช้อปปิ้งเนี่ยแม่ไม่ยอมแพ้นะ ตังพร้อมนะ
ไม่พร้อมขอยืมแม่ก่อน
ได้ค่ะลูกสาวโอเค
ช่วงนี้ช็อตไป
ค่ะ
เต้นมาก
อันนี้ใช้เวลากี่ชั่วโมงเนี่ยในการแบบจัดการตัวเองเนี่ย
แต่งเสร็จก็พระเริ่มบิณฑบาตพอดีเลยค่ะ
อ่ะวันนี้นัดมาทั้งทีนะคะจะมาง่ายๆไม่ได้
ค่ะ
วันนี้ก็ต้องมาฟาด
เราจะต้องมีการแข่งขันแล้วคะ
ถูกต้องค่ะ
มา
เออได้ใช่ไหม
หนูพร้อมแล้ว
ทำได้เหรออ๋อ
สู้ เต็มที่
แต่จะบอกก่อนนะว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มาเพื่อจะมาช็อปแบบเสียสตินะ จะซื้อหรือทำอะไรเนี่ยแม่ต้องคิดก่อน
อันนี้แม่เตือนหนูใช่ไหมคะเพราะว่าเรามาอยู่ที่
เตือนใช่ค่ะ เพราะฉะนั้น
Beauty Hall บางทีเราขาดสติเลยนะ
ถูก
งั้นช่วงนี้มีโปรเลิศๆไหมคะมอม
โปรนี้เลยค่ะ Bangkok Shopping Festival นะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
นะคะ ทั้งห้างและก็ศูนย์เลยค่ะ ลดสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช่ลูก ไม่ใช่ที่นี่ที่เดียวนะ เดอะมอลล์ด้วย
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
พารากอนด้วย Emporium EmQuartier ครบเป็นไงล่ะ
ว้าว
เห็นไหม
มันเวอร์มากค่ะแม่
โคตรแอคแอคใหญ่มากเลย
เป็นผู้ที่ตาชที่สุดค่ะแม่
มันนี่ ตาชอะไรอ่ะ ตาชคือ
ตาชก็คือคำแบบคำศัพท์ใหม่ที่เอาไว้เติมประโยคให้มันแบบปังมันเวอร์มันเลิศกว่าเดิม
เออ เออ แบบว่าแล้วช็อปให้ตัชตัชอะไรเนี่ยมันคือแปลว่าอะไร ให้มันปังสุดๆอ๋อโอเค
ชอบให้เลิศชอบให้มันปังแม่ใช่
อ่ะ ศัพท์ใหม่แม่เพิ่งรู้
ศัพท์ใหม่ๆโอ๊ยแล้วหนูก็ยังได้ยินว่ามี Black Weekend ช็อปร่างพัง
อืม เอารู้ด้วยเหรอ
ได้ยินแว่วๆมาแม่และสำหรับคนที่ถือบัตร
อ๋อ
เอส ซี บี เอ็ม นะคะแบบน้องนะคะ
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้บัตรเครดิต เอส ซี บี เอ็ม Visa แจกรวมทึนทึนทึนเทินเทินเทินสิบเอ็ดล้าน
เท่าไหร่
M Point
อุ้ยต้องช็อปเท่าไหร่กันละเนี่ย
ก็ช็อปจนร่างพังเลยแม่ ถ้าช็อปในห้างครบ
เออ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทต่อ หนึ่งสลิปนะคะ จะได้รับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย M Point
หนึ่งพันหนึ่งร้อย M Point นี่ได้อะไรเยอะมากเลยนะจะบอกให้
ค่ะ
แล้วถ้า mission วันนี้ของแม่สำเร็จเนี่ยลูกสาวต้องเลิกใช้คำว่าปังมากพี่นัทไปเลยนะ
เราจะใช้คำว่าอะไรคะ
ฟาดมากพี่แอนค่ะ
ฟาดมากพี่แอน
เออ
แล้วถ้าหนูชนะล่ะแม่
ก็ต้องเรียกอย่างนี้แหละฟาดมากพี่แอน <laughs> แม่จะเอาอย่างเงี้ย
อ่ะ หนูจะแพ้หนูชนะหนูก็ต้องฟาดมากพี่แอนใช่ไหม
ถูกต้อง
งั้นเราไป
เออ
ฟาดมากพี่แอน
ไปไปไป
mission ก็คือช็อปใน หนึ่งนาที สิบเอ็ด วิระดับดิฉัน beauty blogger แถวหน้าของเมืองไทยทำได้อยู่แล้วก็ต้องนี่ค่ะ MAC Cosmetics สวัสดีค่ะ
อุ้ยบ้าไปแล้วหนึ่งนาทีสิบเอ็ดวิใครจะไปช็อปทันเนี่ยเออ Hourglass ขอดูสีในสีใหม่คะ
สวัสดีครับ อันนี้เลยครับ เป็น stick blush อันนี้เป็นสี
อ๋อ
Ravel ครับ แล้วก็อันนี้เป็นสี
ค่ะ
Adore ครับ
เอาพี่เอาสามสีเลยดีกว่า
ได้ครับ
แล้วก็เอานี้อีกสีหนึ่ง
ได้ครับ
คอลเลคชันนี้ สิบสอง สีสวยหมดเลยอะคุณพี่ หลายคนบอกว่าคนเรามีหนึ่งปากต้องมีลิปกี่แท่ง ก็ สิบสอง แท่งยกเซตไปเลยสิคะ รับค่ะ Oh my goodness อันนี้อะไรคะคุณพี่หา
อายแชโดว์เนื้อใหม่ครับ มีห้าสีแล้วก็มีลิปกลอสอันนี้เป็นขายแยกเดี่ยวหมดเลยครับ
ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าดิฉันจะเอายกเซตค่ะ
โอ้ย
เป็น Holiday Collection ปีล่าสุด
อือหือสวยงามมาก
นี่ซึ่งจะเป็นลาย Marble อันนี้จะมีแป้ง
เออ
Finishing มี blush สองอัน มี bronzer แล้วก็ไฮไลท์อยู่ palette เดียวเลย
เอาครบหมดเลยตาชมากจริงๆใช่ไหมคะ
ตัชมากเลยครับ
โอเคค่ะงั้นเอาค่ะนัดเลือกอะไรลูกแม่ขอดูหน่อย
แม่มาสืบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูว่าหนูชนะแม่แน่นอน
อ่ะก็รอดูไหนผลว่าไงคะ
หืม
ผลครั้งนี้คนที่ชนะนะครับก็คือพี่แอนนั่นเอง
โอ้แม่ หนูแพ้เพราะว่าเวลามันน้อยเกินไป
ทำไมคะ โอ้ไม่ต้องกลัวลูกเมื่อกี้เข้าใจได้น้อยไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีอีกโปรหนึ่งมาโปรนี้เลยค่ะลูกสาวนะคะ
ค่ะ
Festival Fierce ไม่สุดอย่าหยุดช็อปนะคะทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะเคาน์เตอร์ปกติลดสูงสุด
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะและก็รับคืนรวมสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะลูกสาวค่ะ
ว้าวมากค่ะ mission ที่สองอะไรคะ
อะไรคะ
ให้พี่นัทกับพี่แอนเนี่ยนะครับฟาดเครื่องสำอางที่ทำให้เครื่องหน้าของพี่ทั้งสองคนเนี่ยดูจึ้ง
จึ้งอะไรอีกแล้ววะเนี่ยอ่ะต่อเออ
จึ้งจึ้งก็คือความที่มันแบบมันใช่ มันโดนมากแม่
อ๋อในรูปนี้อ่ะดู
ค่ะแม่อะ
อ่ะพอแล้วเราเป็น beauty blogger เห็นแค่นี้ก็รู้แล้วว่าจะใช้สีไหนเออ
ฮะ แม่ท้าหนูเดี๋ยวเราทำให้ดูว่าจากที่หนูมองเมื่อกี้แวบเดียวเนี่ย
เออ
หนูสามารถเลือกสีที่มันจึ้ง
ถ้าใครแพ้ต้องซื้อของให้คนนั้นโอเคป่ะ
ฮะ อันนี้เราถอนตัวทันไหมคะ
แม่ก็ตัวเองมั่นใจว่าตัวเองเป็น beauty blogger ก็ต้องชนะอยู่แล้วแม่ mission เนี้ยไม่ต้องกลัวลูก
แล้วถ้าแม่แพ้หนูล่ะคะ
ถ้าแม่แพ้หนูแม่ก็เปย์ให้หนูไงคะลูก
เอ๊ะระดับคุณแอนทองนะคะ
ใช่
เดี๋ยวมาดูซิว่าวันนี้จะโดนเปย์อะไร
หนูก็ เออจำสีได้ใช่ไหมเล็งไว้แล้วใช่ไหม
เมื่อกี้หนูเล็งๆไว้แล้วอุ๊ยสวัสดีเหมือนที่ตามหา
วันนี้มาดูอะไรครับ
สีอายแชโดว์สีแบบตัดแบบจึ้งแบบปังแบบรส
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้วเขาเข้ากันมากเลยนะนี่เป็นเพื่อนกันมาก่อนเหรอคะ
แบบปัว ปัว
อ๋อ ตามไอจีพี่เขาอยู่
เทคนิคในการเลือกอายแชโดว์ของนัทคืออะไร
นันแนะนำว่าให้เราเลือกสีที่มันกันตายก่อน แต่ใน palette นั้นเนี่ยต้องมีสีแฟชั่นกระโดดมาหนึ่งเผื่อวันที่เราต้องมีไปปาร์ตี้ไปอะไรอย่างเงี้ยนี่อ่ะ
ที่เมื่อกี้ที่น้องแนะนำใช่ไหม
ใช่ อันนี้
ค่ะค่ะ
มันใช้ยากเปล่าอ่ะเหรอ
ครับสีเดนิม
ไม่ยากแม่สำหรับผู้ห หญิงกลางคืนอย่างหนูสาวปาร์ตี้อยู่แล้วอ๋อแค่
สปาร์ตี้อ่ะแล้วถ้าเป็นพี่อ่ะ
อ่าอันนี้หวานหวานลุคเจ้าสาว
นี้เลยค่ะแค่นี้เลย ใช
เออ
คุณหนูดีอ่อ
แต่ถ้าวันไหนแม่อยากไปปาร์ตี้แม่มาบ้านหนูให้ยืม palette นี้แทน
แม่ก็มีเงินนะลูก
ได้แม่จะได้ไม่ต้องซื้อให้มาหาหนูบ่อยหนูคิดถึ
อ๋อโอเคอ่ะก็ได้ก็ได้เคล็ดลับในการเลือกของพี่ไม่มีอะไรเลย
ง
ไม่มีอะไรเลย
ค่ะแม่แม่เหมาหมดเลยอ่ะยังไง
โอ้ย
ค่ะ
มันก็ต้องใช้ได้เออค่ะแม่ไม่ต้องไปสนใจค่ะมาตามไอจีแม่แทนนะ
กราบเลยพี่เอาหมดเลยใช่ไหมครับ ได้ได้ได้
โอเค
ได้โอเค
โอเค
บี เอ เทหนูเลยหนูเอาแค่
ค่ะ
palette เดียวแม่เอายกคอลเลกชัน
แม่ยกคอลเลคชันเลยจ้ะคืออะไร
ได้อันนี้เป็น Holiday Set ครับผมซึ่ง
อ๋อ
แม่
สีปังไม่ไหวต้องสีนี้ครับศูนย์เจ็ดสี่
สวยมากแม่
เออนี่ค่ะอันนี้จึ้งค่ะ
อันนี้เหมาะกับพี่แอนถ้าพี่นัทต้องสีนี้นี
อุ้ย โอเคอ่ะจัดจ้าน
่
เฮ้ย
ขึ้นมา
จัดจ้าน
แม่
หน่อย
สมมติว่าช่วงนี้เราลำบากเลือกสีไม่ได้เราทำอย่างนี้เรามาทาที่ตาดูมองในกระจกสีไหนจึ้งปุ๊บมันโดดเด่นขึ้นมาบนผิวหน้าเราก็เอาสีนั้นเลย
เออ
อันไหนคะอันไหนคะแม่
อันนี้สุดไปไหมอันนี้เด่นขึ้นมาเลยใช่
มันต้องอันนี้อ่ะอันนี้ก็เหมาะ
อ่าแล้วถ้าเป็นพี่
ใช่ไหม
กันนะ
แอนนะคะแม่ก็ต้องอันนี
อันนี้
้
ก็แม่อยากได้อันนี้อะค่ะ
อ๋อ
อ่ะได้
งั้นมาเคลียร์บิลกันนะคะ
ได้ได้ยินดีค่ะ
โอ้ยมันน่ารักมาก
แม่โยกด้วยสิคะไปค่ะ
ยังไงคะยินดีค่ะเงี้ยเหรอแม่งทำไม่เป็นว่ะเฮ้ย
อ่ะถึงแล้วมอมทอมฟอร์ดค่ะ
นัทพี่ว่าอันนี้ใกล้เคียงกับรูปที่เราดูนะ
อุ้ยอุ้ยใช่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 
ตัวนี้เป็นคอลเลคชันใหม่เพิ่งวางขายวันนี้วันแรกด้วย
โอ้ยเธอตาถึงเนอะให้แม่ได้ไหมลูก
อุ้ย เอ๊ะ แต่ละเราต้องตบกันทั้งรายการเลยนะคะ
ในฐานะที่แม่เป็นเจ้าบ้านตรงมุมนู้นยังมีอีกจ้ะ
อ๋อ งั้นเชิญเจ้าบ้านเลยค่ะสีนี้คือจึ้งมากเราเพิ่งวางขายวันนี้ทุกคนค่ะทั้งแพ็กเกจทั้งตัวเนื้อนะคะนี่ก็จะเป็นเนื้อแบบกึ่งเงาเงานิดนึงเฮ้ยหอมมากมันเป็นกลิ่นแบบผลไม้หนึ่งค่ะ
Mission นี้พี่นัทคิดว่าจะจึ้งชนะพี่แอนเปล่า
เอาจริงๆนะถ้าเป็นเรื่องเครื่องสำอางเนี่ยน้ำมองแวบเดียวนะก็รู้แล้วว่าต้องสีไหนต้องชิ้นไหนให้แม่แอนช็อปเยอะไปเลยค่ะเพราะส่วนตัวนะเลือกแค่อันที่ใช่ก็พอ
เมื่อกี้น้องนัทเขาเลือกอันนั้นไปแล้วไม่เป็นไรหรอกพี่มีตัวเลือกมากกว่าให้นางไป
ไปดูแลฉันเลย
แต่จริงๆสีนี้เป็นสีเดียวกับอันนั้นแค่คนละคอลเลกชันกันค่ะ
อ๋อโอเคเออสีนี้จึ้งจริงอะเหมือนแล้วล่ะพี่ว่าใกล้เคียงกับเมื่อกี้รูปที่ให้มาดูอะปกติแล้วแอนจะเป็นคนที่ซื้ออะไรที่เฉดที่มันแบบใกล้เคียงกันเพราะแต่ละวันหน้าเรามันไม่เท่ากันอะไรอย่างเงี้ยเราฟาดไว้กันตายฟาดไว้กันเสียหน้าค่ะเพราะลูกสาวมันรู้จริงจริงเรายอมไม่ได้
แม่ค่ะแม่ค่ะ
แม่เอาสองอันเลยค่ะลูกใช่ไหม
เห็นไหมเขาชอบกวานซื้อส่วน
ว่านโบราณจังเลยลูก
อุ้ยอุ้ยตายแล้วหนูโดนเอาคืนแล้วเหรอ
อุ้ย แม่ว่าแม่ต้องชนะแน่เลยอ่ะเกมเนี้ยอ่ะ
หัวเราะเนี่ยพอคิดไปแล้วว่าถ้าชนะจะให้พี่แอนซื้ออะไรให้ดีนะทีมงานประกาศเลยดีกว่าอย่าให้เสียเวลา
เออ เดี๋ยว เออเออประกาศมาเลยให้นางยืนข่มแม่อยู่ได้
ซึ่งผลจากที่ทีมงานเนี่ยไปวัดเฉดสีมาแล้วนะครับแล้วคนที่ชนะนะครับก็คือพี่นัทครับ
เราต้องสวมกอดกันนิดนึงเราต้องสวมกอด
เอ๊ะนี่หน้าอะไรอ๋อ
สม
แอนเนี่ยก็รวยมากสายเปย์
เออ เออ เห็นไหม
ให้ซื้อห้างให้ดีกว่ามา
มา
หนูรู้แล้ว
โอเคตามนั้นโอ้ยฉันมีลูกเป็นไบโพล่าเหรอเนี่ยโอ้ย
ว้าแวะก่อนแวะก่อนทุกคนมานี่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  พอที่โซน Watch Gallery เนี่ยนะคะ มี item เด็ดๆให้เลือกเยอะมาก แล้วบอกเลยโดยเฉพาะโค้ชแล้วก็ Timex นะคะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ all item รออะไรล่ะ เหมาะกับน้องมาก ใช่ สวยมากเลยทุกคน คุณพี่คะเรือนที่สองค่ะสวยมากทุกคนดูสิ
มองแบบ
โอ้ยอันนี้ก็สวยอ่ะ สวยอ่ะ อุ๊ยลืมพี่แอนไปเลยมัม
พี่แอนโดนบทลงโทษพี่นัทอย่างนี้กลัวไหมเนี่ยว่าต้องฟาดของให้เนี่ย
ค่ะ โอ้ยแม่มีเงินแม่ไม่กลัวหรอกแล้วแม่เป็นเจ้าถิ่นเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูไบลิโดให้นางซะหน่อยสวัสดีค่ะมีกลิ่นไหนแนะนำคะจะซื้อให้ลูกสาวอะค่ะเป็นเด็กที่แบบเออ
อ่า จะซื้อให้
fierce fierce หน่อยอะไรเงี้ยค่ะ
กลิ่น Refer ครับกลิ่นจะให้ความรู้สึกที่ complex มากครับ
เฮ้ยกลิ่นนี้ดีคือมันเหมือนแบบเป็นกลางวันก็ได้นะคะจะแอบสปอร์ตก็ไม่ติดพอไปงานกลางคืนก็ยังได้อันนี้ได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะแอนว่านะแล้วก็ตอนนี้นะคะเขามาเปิด
แล้ว
pop-up store ที่นี่ด้วยนะคะที่ Emporium แล้วก็มีให้ลองทุกกลิ่นเลย
กลิ่นแบบไหนถ้าเป็นพี่แอนมาดมแล้วปุ๊บจะต้องฟาดแน่นอน
แม่จะต้องซื้อกลิ่นที่มันแอบแบบแอบมีความสดชื่นเหมือนอาบน้ำใหม่ๆอ่ะ
Blanche ครับ
Blanche
ให้ความรู้สึกว่าเหมือนผ้าขาวที่เราเพิ่งซักผ้าเสร็จอะครับ
อืม
อันนี้เป็น Limited Edition ครับ มีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ
อ๋อ
ขวดในประเทศ
แม่คะ
ค่ะเอาเลยคะ
ลูกสาวแวะไปช็อปโซนนาฬิกาเพลิน
แม่เลือกให้ลูกแล้วเขาบอกกลิ่นนี้ก็คือลูกจะต้องชอบ
หนูดูเป็นคนดีเลยแม่ชีกินนะ
ใช่กลิ่นนี้ก็จะทำ
ดีกว่าที่หนูเป็นอยู่
<laughs> อ่ะสรุปแล้วแม่ซื้อให้ตัวเองอันหนึ่งแล้วก็ให้ลูกสาวแม่อันหนึ่งเอาสองขวดนี้ค่ะ
ได้
อุ้ยซื้อให้ขนาดนี้ฟาดมากพี่แอน
สรุปแม่ได้แล้วใช่ไหมแฮชแท็กเนี้ยฟาดมากพี่แอนเนี่ย
แต่ยังเหลืออีก mission นะคะ
อ๋อเออลืมไปกราบแม่แล้วยังลูก <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรายังเหลืออีก mission หนึ่งนะคะที่แม่จะต้องฟาดน้องนัทให้ได้แต่เราต้องเดินไปทางฝั่ง
ค่ะมา
EmQuartier ว่าแต่ลูกสาวว่าเดินไหวไหมเพราะลูกสาวเนี่ยอยู่บนส้นสูงเป็นชั่วโมงแล้วค่ะ
อ่า พี่แอนนี่คำว่าฟาดครั้งแรกพี่แอนว่าหมายถึงอะไรแม่ฟาด
จะเรียกว่าอะไร
ฟาด
เออก็เขามองตรงๆอะฟาดก็ฟาดมากอะไรอย่างเงี้ย
เอางี้พี่แอนเจอคำไหนแล้วพี่แอนงงบ้างไหม
ตาดไงตาดเนี่ยตาดตาดเนี่ย
แม่ไม่ได้นะคะ
อันนี้งง
ต้อง touch
ตาเฉียเหรอ
ยา
แต่มีคนออกเสียงเป็นตาดนะ
เราเราต้อง original เลยแม่
อ๋อเหรอตาดแล้วใครเป็นคนคิด
touch กระเทยนั่นแหละคิดไปเรื่อย
คนไหนอะคนไหนอะเรียกมาคุยหน่อยดิ <laughs> เอออยากรู้ว่าชอบผู้ชายหน้าตายังไง
หนูชอบแบบดำแดง
อ่ะพี่เวียเหรอ
อุ้ย เสียวท้อง
หิวหิวไหมหิวไหม
เสียวท้อง
เสี่ยวท้องวาบเลยใช่ไหมเฮ้ยมีแฟนแล้วเหรอแฟนชื่อพี่ยี่สิบ ชื่อยี่สิบนี่คืออะไรอะ วัยรุ่นพัตบองกับลูก <laughs> คืออะไร
เป็นโค้ดลับที่หนูเรียกกับแฟน
ถึงแล้วที่ที่เราจะมาทำ mission ที่สามกัน
ให้พี่นัทกับพี่แอนเนี่ยครับช็อปสินค้าให้ตรงกับคำว่า fierce กี่
แปลว่าอะไรลูก
เมื่อก่อนจะเป็นแบบเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบ
เออ เออ
เฟียสกี ใช่ไหม
fierce จีอย่างเงี้ยเหรอ
เลิศนะเลิศ
เราตกคำนวณอยู่แล้วเนี่ย <laughs> อ่ะ
มีรางละโอ้ยคอลเลกชันใหม่
เป็นคอลเลกชัน Holiday นะครับ มาใหม่ของ
ค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด เลย
จะไปยากอะไร ทั้งคอลเลกชัน Holiday เอาหมดเลยค่ะ
หนูรู้ไหมลูกว่านาเนี่ยเขาเป็น boutique shop แห่งแรกในประเทศไทย อยู่ ที่
Oh my god
EmQuartier ลูกชั้น G
อ่า
เข้าใจไหมเผื่อใครไม่รู้ก็จะไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นไงไม่รู้มาอยู่นี่อะไรเงี้ย
ค่ะ อืมนายอยู่ที่นี่ฝั่งนี้
ใช่อยู่ฝั่งนี้ใช่ค่ะ
แล้วแม่ล่ะคะจะเอาอะไรดี
คือแม่เป็นคนชัดเจนไงแม่รู้แม่ต้องการอะไรมี
อันไหนที่จะ fierce กีสำหรับแม่
Fierce กีสำหรับแม่คือสีนี้แหละแม่ว่าแม่ต้องออกโทนส้มๆนิดหนึ่งที่แม่ไม่ชอบชมพูจัดๆนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแดงไว้เลยเนี่ยลูกแต่แดงเฉดไหนเดี๋ยวต้องลองอีกทีนึง
อ่า โอ้ยโอ้แต่ผิวแม่ถ้าทาแดงก็คือปัวเลยเนาะ
เพราะว่าแม่เป็นคนสวยไง แต่ลูกสาวคง
แม่ เชื่อหนูให้หนูโยนให้หนูชมขอร้องเอาจริงฉันเพิ่งรู้ว่าพี่แอนเขาเป็นคนตลกมากเลยนะ
อ๋อ พี่เป็นคนร้ายจ้ะพี่ไม่ได้ตลก
โอเค
ค่ะ
ยังมีอีกร้านแม่
ไปสิลูกสวัสดีค่ะน้องออกเสียงใหญ่นะพี่อยากรู้
เอ่อ Maison ครับฟรานซิสเคอร์ชอง
เมซองฟรานซิสเคซอง
เมซอง
อ่ะ
แม่หนูอยากรู้ว่าเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงเนี่ยเขามีเคล็ดลับในการเลือกน้ำหอมอย่างไร
อืม เอาเลือกให้ลูกดีกว่า ถ้าเลือกให้ลูกเนี่ยพี่ว่าต้อง
อุ้ย
all in one อะคือหมายความว่าเช้าลูกสาวก็อาจจะไปตีลังกาปาระเบิดทำอะไรใช่ไหมบ่ายไปอีกงานหนึ่งเย็นก็เป็นอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ว่ากลิ่นอย่างเงี้ยมันจะอยู่กับเราได้นาน
น้ำอบ อ่ะ อ่ะ
น้ำหอมลักษณะอย่างเงี้ยอย่างที่บอกก็คือว่าใช้ได้นานแล้วก็กลิ่นติดทนนานแล้วก็คุ้มค่า
ครับ
อุ้ยงั้นหนู
อ่ะแต่ว่าขวดนี้แม่ฟาดแล้วจ้ะ
แม่หนูสอนให้คำหนึ่ง
อะไรคะ
กันซีนค่ะ
แปล <laughs> โอ้โหคมคมอุ้ยแม่ซื้อขวดเดียวไม่พอ
อ่ะแม่จะเอาไหนอีกคะ
แม่ชอบมีความเบาๆกว่านี้อีกหน่อย
เบา
จริงๆพี่แอนเป็นคนชอบน้ำหอมแบบผู้หญิงจ๋าหรือว่าเป็นกึ่งยูนิเซ็กซ์คะ
ยูนิเซ็กค่ะ
อ๋อเพราะแม่จริงๆแม่เป็นคนเท่ๆหน่อยๆเนาะ
ใช่แม่ไม่ใช่สาวหวานค่ะลูก
Gentle Fluidity Silver ครับ
อันเนี้ยฉีดครั้งแรกอย่าเพิ่งตกใจนะมันจะมีความตีตีอะไรอยู่นิดนึงต้องรอแป๊บนึงฟาดค่ะแม่ฟาดทั้งขวดแดงแล้วก็ขวดขาวเลย
อุ้ย อุ้ย พี่แอนเลือกไปแล้ว
ค่ะ
แบบสไตล์พี่แอนแต่มันต้อง fierce กีทางนี้ค่ะ mom come on mom ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
คุณพี่คะ test ให้แม่แอนดมเลยค่ะ นี่
พี่ไม่รู้หรอกว่ากลิ่นอะไรแบบไหนแต่รู้ว่ารู้สึกมันลึกลับน่าค้นหา
งั้นขวดนี้เหมาะกับหนูไหมคะแม่
อืม ไหนลองทำท่าเซ็กซี่ฉีดน้ำหอมให้แม่ดูก่อนว่าจะดูว่าเหมาะไหม โอ้โหยั่วมากลูก <laughs> ลูกจะสู้แม่ได้เหรอเอาขวดเดียวเหรอจ๊ะแม่ยังตั้งสองขวดเลย
คุณพี่คะกลิ่นไหนที่เหมาะกับหนูอีกคะคุณพี่ที่จะแบบฉีดปุ๊บฟาดแม่ให้กระเด็นไปเลยค่ะ
เออแนะนำหน่อย อืมนางเริ่มเริ่มรู้สึกแบบว่ากูไม่ไหวแล้วเนี่ย
Lipstick Rose ครับผม
ลิปสติกโรสแม่ได้ความกลิ่นสดชื่นขึ้นมาอีกนิดนึงใช่หรือไม่
เฮ้ย กุหลาบที่แบบ
ครับผม
ที่ไม่น่าเบื่อ
แต่กลิ่นนี้ดีนะลูกเหมาะกับลูก
เหมาะกับ beauty blogger อย่างหนู
ลูกสาวรู้ไหมว่าโซนนี้ค่ะเป็นโซนที่
ค่ะแม่
exclusive มาก
ยังไงคะ
ทุกน้ำหอมที่อยู่ในนี้คือพรีเมียมหมดนะคะ
เวลาเราฉีดเราก็รู้สึกว่าเฉพาะกลุ่มไม่เหมือนใครไม่ได้ mass จ๋า
ถูกเราไม่เหมือนใครไม่ mass จ๋าใช่แล้วตรงกับ character เราอย่างแท้จริง
อ๋อ ระหว่างที่เดินออกมาเนี่ย
เออ
ไว้อยู่ตรงนี้แล้วขวดน้ำหอม
จริงเหรอเอาเอามาแล้ว
จุ๊บมาแล้ว
นางบอกนางไม่ได้ยินมานานแล้วกงกง
กงกงคืออะไรคะแม่
ก็แปลว่าเออเอองงงง
ตอนนี้แม่กงกงยัง
แม่กงกงแล้วแม่ขาดน้ำตาล
แม่อย่าเพิ่งรอฟังผลก่อน แล้วนางทิ้งตัวจริงนะ
เนี่ยไม่ยอมให้เล่นมุกอีกแล้วจะ cast acting นางด้วยว่านางจะจัดการจากสถานการณ์ยังไงแม่จ่ายเงินหนักมาก
โหถ้าคุณพี่ไม่เบรกเมื่อกี้นั้นหนูได้เป็นดาราแล้วเนี่ย
เออ อ่า อ่าสมมุติว่าแม่เป็นลม
ว้ายตายแล้ว แล้วพยาบาลแล้วพยาบาล
อุ้มแม่อุ้มแม่
โอ้ตายห่าชีวิตนี้เกิดมาแม่แม่
อุ้มอุ้มให้ขึ้นอุ้มให้ขึ้นไหนบอกยกเวทสี่วันอุ้มแม่
แม่อย่า ถ่ายรายการมาทั้งวันนะ ไม่เหนื่อยเท่าช็อตเมื่อกี้วันนี้สนุกมากแม่
สนุกมากนะอ่ะจบแล้วยังเนี่ย
แต่ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับการแข่งขันอยู่ดี
mission สุดท้าย ผู้ที่ชนะนั่นก็คือพี่แอนครับ
โอ้โห ก็ต้องยอมเขาจริงๆค่ะค่าน้อย พระ หนูแพ้แล้วทำไงดีล่ะคะแม่ค่ะ
เย้พี่ชนะให้แม่เถอะลูกเพราะว่าแม่เป็นเจ้าถิ่นนะก็ลูกซื้อลูกไม่คำนวณเลยว่าของเท่าไหร่ควรจะเป็น
อ่า
point เท่าไหร่แม่ซื้อมาแบบว่าทั้งชีวิตแล้วแม่ก็จะจำได้ไงลูก
อ๋อ ดังนั้นเวลาช้อปปิ้งเราต้องช็อปแบบมีสติ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะได้รับผลประโยชน์สูงสุดด้วยในการช้อปปิ้งนั้นที่บอกเลยนะว่าถ้ามาที่
อ่า
Emporium EmQuartier หรือเครือ
ค่ะ
The Mall Group เนี่ยหรือแม้กระทั่งพารากอนเนี่ยถ้าเกิดว่าฟังเรื่องโปรโมชั่นบ่อยๆอ่ะจะคุ้มมากและจะติดแล้วก็จะมาที่นี่ต่อเนื่อง
ค่ะ
Black Weekend ค่ะช็อปร่างพังลดทั้งสามวันเท่านั้นนะคะวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
เคาน์เตอร์ปกติลดสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเพิ่มหรือรับเครดิตเงินคืนรวมสูงสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเมื่อใช้คะแนนแรกเท่ายอดซื้อค่ะฝั่งศูนย์การค้า The Emporium และ The EmQuartier นะคะช็อป สองหมื่น บาทขึ้นไปรับบัตรกำนัลศูนย์รวมสูงสุด สองพัน บาทและเมื่อช็อปผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการรับคืนสูงสุด สิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะซีฟังยังฟังไม่ทันต้อง repeat กันอีกรอบหนึ่งเลยเพราะว่าโปรเยอะจริงๆ
คุ้มมาก พี่แอนที่เป็นตัวแม่เรื่องการฟาดจริงๆ
แน่นอนค่ะลูก
ดังนั้นวันนี้ต้อง
ฟาดมากพี่แอน
หุยแฮชแท็กใหม่เกิดขึ้นละ
ให้แม่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
น่ารักมากค่ะ
ฟาดมากพี่แอนทุกคนเม้นเลยค่ะเม้นเลยและใครที่อยากมาช็อปแบบพวกเรานะคะก็มาได้เลยที่
อืม
The Emporium The EmQuartier Paragon นะคะและ The Mall ทุกสาขาค่ะมาช็อปกัน
เก่งมาก เก่งมากลูกสาวขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ห้ามล่ำลาแม่ไปช็อปกันหนูต่อก่อนสิไปสิโอ
ไปค่ะ
้
อย่าลืมนะคะฟาดมากพี่แอนค่ะไป นั่นนั่นนั่น
Full turn
โอ้โห โอ้โอ้โหโอ้ยลืมไปเขา
full turn full turn ถ้าแม่ไม่หยุดไปได้เลย
ไหวไหมลูกโอเคนะคะหัวเราะหัวเราะ
มัน ถ้าให้หนูอธิบายแบบง่ายๆนะ
หัวเราะเยอะหัวเราะเยอะใช่เหรอ หัวเราะเยอะ โอ้โหเล่นใหญ่มากเล่นใหญ่มากไม่ได้สิลูกมันเป็นของแม่มันต้องฟาดมากแม่ของแม่เท่านั้นลูก
ฟาดมากพี่แอน บล็อกเกอร์ที่แบรนด์ทั้งหมดต้องการตัวไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ฉัน
ไม่ใช่ฉัน